มองหาที่ดินทำเลดีใกล้หาดชะอำแบบเดินถึงหรือเปล่าครับ วันนี้ผมพามาดูแปลงสวน1ไร่51ตารางวา ห่างจากหาดเพียง 500 เมตรเท่านั้น ทำเลแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วครับ ถนนดีเข้าออกสะดวกทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนท้องถิ่นผ่านเยอะ และที่สำคัญใกล้ตลาดสดใกล้แมคโครใกล้โลตัสและโรงพยาบาลชะอำรวมถึงสถานที่ราชการทุกหน่วยในระยะไม่กี่นาที พื้นที่กว้างจัดฟังก์ชันง่ายเหมาะสร้างสำหรับพูลวิลล่าโรงแรมรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศหรือปล่อยเช่าก็ทำเงินได้ทั้งปี แปลงนี้เป็นโอกาสที่คุ้มจริงๆ เพราะราคาพิเศษกว่าทำเลรอบข้างเป็นชัดเจน ซื้อวันนี้มีแต่ขึ้นไม่มีลง สนใจนัดดูที่ดินจริง ติดต่อผมได้ทันที